สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะครับผม ยิ่งนานวันเข้าสองผู้เล่นต่างชาติสโมสร Kurobe ลีกญี่ปุ่นนะครับ ต่างก็รักใคร่กลมเกลียว สนิทสนมกันเป็นอย่างมากนะครับ สำหรับบีมพิมพิชยาโกกรัม นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะ แล้วก็ทูบาเชนูลูนะครับ นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติตุรกี อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นนักกีฬาต่างชาติทั้งคู่นะครับ ก็เลยสนิทสนมกันมาก โดยทูบานะครับ อายุ ยี่สิบสี่ ปี ในขณะที่บีมพิมพิชยาโคกรัมก็อายุ ยี่สิบสี่ ปีเช่นกัน โอ้โห วัยเดียวกันก็คุยกันรู้เรื่องนะครับ อุ้ย ไปไหนมาไหนก็เห็นลงรูปถ่ายคู่กันตลอดเลยนะครับ โดยทูบานะครับเป็นตัวตบหัวเสาให้กับทีม Kurobe ในขณะที่พิมพิชยาโกกรัมก็เป็นตัวตีบีหลังนะครับณตอนนี้เนี่ย Kurobe ก็จะมีบีมนะครับที่เป็นตัวหลักเลยก็ว่าได้ เพราะว่าตบคมกริบทำแต้มได้เยอะมาก ในขณะที่ทูบาก็ทำแต้มได้เรื่อยๆนะครับผมทั้งคู่ถือว่าเป็นกำลังหลักสำคัญของสโมสร Kurobe เลยทีเดียวนะครับ ก็ไม่มีอะไรก็นำมาเล่านำมาแชร์รูปภาพแชร์ความประทับใจให้ทุกคนได้รับรู้กันครับว่าสองชาติไทยกับตุรกีเนี่ยความรักเหนียวแน่นจริงๆทุกคนอุ้ยนะ นี่เป็นข่าวสารล่าสุดของแอดมินนะครับ มีข่าวอะไรใหม่ๆก็จะมาเล่ามาอัปเดตอีกครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย